นักกีฬาคนไหนที่อยากจะรู้ชะตาชีวิตของตัวเอง จงลิขิตชีวิตของตัวเอง ด้วยตัวคุณเอง คุณต้องรู้สี่ข้อนี้แล้วคุณจะรู้ว่าอนาคตบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬาของคุณ มันจะราบรื่น มันจะ สนุกหรือไม่ขึ้นอยู่กับสี่ข้อนี้ของคุณ ข้อที่หนึ่งคือ คุณต้องรู้ตนเองว่า ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ในที่นี้คือต้องเจ๋งต้องดีเป็นจุดแข็งของตัวเอง ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีแล้ว จงทำมันต่อไป ทำมันเรื่อยๆ พัฒนามันต่อไป จุดนี้แหละค่ะ ชะตาชีวิตคุณ จะไปต่อได้ ข้อที่สอง คุณต้องรู้ว่าตนเองทำอะไรไม่ได้ หมายความว่าอาจจะมีจุดอ่อนหรือมีข้อด้อย รู้ว่าตัวเองห่วยเรื่องอะไรอะ แต่ถ้ารู้ว่าห่วยเรื่องอะไร สิ่งสำคัญคือ คุณต้องยอมรับว่า คุณห่วยเรื่องนั้น หากคุณยอมรับเมื่อไหร่ คุณจะรีบพัฒนาตัวเอง และก้าวข้ามจุดที่คุณยอมรับไป โดยที่ไปโฟกัสจุดแข็ง และพัฒนาจุดอ่อน โอเคไหมข้อที่สาม สิ่งที่คุณต้องรู้คือ รู้ว่าตนเองอยากได้อะไร เมื่อเรารู้จุดแข็ง รู้จุดอ่อน ที่ควรจะพัฒนา เราต้องรู้ว่าเป้าหมาย ของการเป็นนักกีฬาของเรา มันคืออะไร เราจะไปถึงเมื่อไหร่ และใครอยู่บนความสำเร็จของเราบ้าง คุณจะต้องรู้ความต้องการเป้าหมายในชีวิตของคุณ นั่นคือ จะเป็นพลังใจเวลาคุณหลงทาง และคุณก็จะนำเป้าหมายมาเป็นเข็มทิศเพื่อชีวิต เพื่อลิขิตชีวิตของคุณนั่นเอง ข้อสุดท้ายว่าคุณจะอยากรู้ชะตาชีวิตของตัวเอง คุณจะต้องรู้ว่าคุณไม่อยากได้อะไร หรือสิ่งที่มันมารบกวนคุณ สิ่งที่คุณไม่ได้ปรารถนา สิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ คุณก็จะสามารถตัดมันทิ้งได้ และคุณก็จะมีเวลาไปโฟกัสในการพัฒนาตัวเอง ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ ทั้งทักษะความรู้ที่จะมาสนับสนุนชีวิตของคุณบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬา แค่นี้ค่ะ สี่ข้อที่ต้องรู้ และคุณจะรู้ว่าชะตาชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณจะไปในทิศทางไหน ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้กำลังใจพลังใจกับคนที่กำลังอยากจะสนับสนุนลูกเล่นกีฬา และคนที่อยากจะไปสู่เป้าหมายชีวิตของการเป็นนักกีฬาของตัวเอง ขอบคุณมากค่ะ